สบายดีทุกคนสบายดีกันตอนเช้าๆเนาะมื้อนี้น้องยูพาทุกคนมาหาปลาเนาะแต่ว่าบังเอิญเพิ่นมาก่อนเนาะมาเจอเพิ่นมาก่อนนี่เพิ่นก็ได้เนาะ ได้บักหลายๆนี่ เพิ่นได้เพิ่นมาแต่ตอนเช้าเช้าพุ่น อันนี้เฮามาบัดนี้เฮามามีพ่อแม่แล้วก็เอื้อยอ่อนไอ้ทันแล้วก็แม่บัวเนาะ เฮามามื้อนี้ทุกคนนี่ คือ
เล่มนี้บ่ได้มัน
เพิ่นจะเอามาปิ้ง คือมื้อนี้น้องยูพาทุกคนมาลงหาป่าอยู่น้ำสารเนาะคือเมื่อวานนี้เพิ่นได้แห่ได้ว่าเพิ่นเดือก็ว่าได้แห่ได้ว่าแล้วมื้อนี้เฮามาทดลองเบิ่งว่าสิได้อีกบ่แต่ว่าเพิ่นหันมาก่อนละแต่ว่าเฮาก็สิลองไปอีกเนาะทุกคนคือเมื่อวานนี้เพิ่นได้ฮอด สามสี่ ถังน้ำสีพุ่นน่ะเพิ่นว่าได้แห่ได้ว่าเมื่อวานป่าลงมื้อนี้หันบ่ฮู้ว่าสิได้บ่เนาะลองไปทดลองเบิ่งเนาะทุกคนไปเสี่ยงเบิ่งไป นี่ บรรยากาศอยู่แม่น้ำสารก็จะประมาณนี้เนาะ โอ้ยบรรยากาศดีค่ะทุกคนวันนี้ฟ้าบ่แดดเนาะมื้อนี้นะ ส่วนเพิ่นปิ้งกับปิ้งเนาะเพราะว่าเพิ่นมาหาปลาปิ้งกิน <laughs> เออ เป็นตาสะอ่อนปลาสดๆเลยเนาะเอามาปิ้งขึ้นจากน้ำแล้วเอามาปิ้งควงแห่เอาวะหรือห้างมองเอา
หมอ
โอ้ยตัวงามๆแบบเอาขึ้นจากน้ำมาแล้วก็มาปิ้งโลด คักแท้ กินเรียบแคมน้ำเลยเนาะทุกคน บรรยากาศมื้อนี้ อันก็เพิ่นตีมองบ่อันอยู่เหิงพุ่น คือมื้อนี้เพิ่นมาหลายแหงเนาะมื้อวานนี้ปลาลงแต่เพิ่นบอกบางคนก็มาบางคนก็บ่มาหั่นแหละ อืมเป็นตาสะอ่อนเป็นตาแซ่บเนาะปีนอยู่แคมน้ำเอาขึ้นมาโลด <laughs> อันนั้นก็แม่นเพิ่นห้างหมองอีกว่าหั่น
น่าจะ
อาติโต
ก็ห้างหัวได้ไอ้ที่ดู
ทุกคนคะ ไม่ได้ลงน้ำแล้วเพราะว่าถามเพิ่นว่าเพิ่นตีอยู่บ่อนเดือมองนะบ่อนนั้นก็ตีอยู่บ่อนนั้นก็ตีเฮาก็เลยว่าหมดสิทธิ์เนาะ ป่ามันอยู่บ่อนนี้ก็เลยว่าเพิ่นตีเอาหมดแล้วเฮาก็เลยว่าสิบ่ได้ลงเนาะสิไปเสาะไข่มดส้ม เพราะว่าอ่าลงลงไปเฮาก็สิได้เปียกลาแต่ว่าป่าบ่ได้เพราะว่าเพิ่นตีป่าแตกออกหมดละให้มันบ่เป็นก้อนละ ให้เอาสิขึ้นไปเหิงพุ่น
น้องสิจื้อลุ่มพุ่นนะ
ป้าปิ้งปลา
เออพอพอได้อยู่
เพิ่นบ่ได้ปิ้งปลาเพิ่น
อย่างที่
เพิ่นเผาปลาอันนี้ <laughs> เผาปลากินได้ทุกคนไว้ปิ้งได้ ปิ้งปลากินบรรยากาศ อยู่ริมน้ำซานเลยเนาะ
ดีเลย
เขาบ่มี
มามื้อเดียวนี่นะ
คักสุดเลย
ของดี
ไม่มาข้านมาข้ามดินนะ
อันอันนี้เอา กวดบาทเดียววันนี้นะ
เดียว
ป้ากวดบาทเดียวได้นี่
มาเดินเนาะ
เป็นเสียบขนาดปี
เต้
เจรจากันอยู่ว่าจะออกไปทางใดสิไปทางใดไปเสาะยางบัดนี้ เพราะว่า สิไปซื้อของกินอยู่ตลาดกระเพงเนาะทุกคน สัตว์ป่าซีนอันเดออยู่ตลาดกระเพงเดี๋ยวนี้ของขึ้นหมดเลย เราก็เลยว่าสิมาเสาะของกินตามธรรมชาติเนาะแต่ว่ากะบ่ทันเพิ่นแล้วเราก็สิไปเสาะไข่มดบ่ฮู้ว่าสิได้บ่เนาะ เดี๋ยวไปปึ้งกันว่าสิได้บ่เนาะ
เมื่อวาน
ทุกคนในที่สุดเราก็ตัดสินใจได้แล้วเนาะคือแม่หั่นน่ะแม่กับน้องยูจะมาเสาะไข่มดเนาะให้พ่อกับไอ้ฐานท่านไปหาปลาและตอนนี้เราก็เข้ามาแคมป์ไฟฟ้าน้ำลึกเนาะเคลื่อนไหมเนาะบ่แม่น
อันนี้เฮือนจัก
เหมือนจักเลยพ่อ อันนี้เลยเนาะที่เพิ่นที่เพิ่นปล่อยไฟฟ้าไปให้เราใส่เนาะแม่นบ่แม่
บ่
อ้าวบ่แม่นอีก <laughs> ผิดผิดค่ะทุกคนผิดพลาด
เขาเอาไปไทยพุ่น
แม่นว่ะ
เออ
ส่งไปไทย
เฮือนเฮือนตัวนี้ไปไทย
แม่น เอาแล้วเราเอาไส้ตัวเคลื่อนตัวเดิม
เอาเอาใส่แล้วแม่นเฮือนไฟฟ้าน้ำงึม
โอ้เคลื่อนไฟฟ้าน้ำงืม อันนี้จะเป็นส่งไปประเทศไทยเนาะ
อืม
ส่งคือส่งไฟฟ้านี้ไปประเทศไทย
ส่งไฟแห่งสูงข้ามไป ไทย
อืม ไฟแห่งสูงอันไฟแห่งสูงอยู่เงินเขาแม่นไปไทยวะน่ะ แม่นว่าหัน
โตอยู่นี่ไปเด้
เขาคิดว่าเอาไปสิเด้อโอ้เอาไปขายให้ประเทศไทย เข้าใจแล้วสินะ เขาก็อุตส่าห์คิดว่าเอาไปใส่อยู่ประเทศลาว
โอ้เฮือนจักเลยอันนี้
โตเฮือน เขื่อนไฟฟ้า
เฮือนจัก
และอันเป็นท่ออันนั้นเนี่ยเพิ่นปล่อยน้ำมาแต่น้ำเลิกว่า
เออเออเพิ่นปล่อยท่อน้ำเนี่ย อ่าคันน้ำหลายแห่งละเพิ่นปล่อย ปล่อยน้ำท่อนี่ลงมานี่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 ลงไปอันนี้เลย นี่ บอนอ่างท่อนี่ลูกมาเบิ่งหน่อยนี่ อันนี้บอนท่อเขาปล่อยน้ำนี่
นี่สิเดืออ่าง เขาเปิดขึ้นมาวะ
เออเขาเปิดอัน ปล่อยแล้วแล้วน้ำอ้องน้ำ ผืนหันอ้องน้ำมันหันเนี่ย
เออ
ทางพื้นลงน้ำอันนี้โตนเสื้ออันนั้นเลย
นี่เนาะแล้วเขาก็สิไป หาป่าตอนนี้เพิ่นปิดน้ำเขาก็สิไปหาป่าอีกคุณเนาะ ตอนนี้อีเมนับคันไทยเนาะว่ามันสูงส่ำใหญ่จักคันเนาะทุกคน
สองหกเจ็ดแปดเก้า สามสิบสามสิบเอ็ดสามสิบสองสามสิบสามสามสิบสี่สามสิบห้า
นี่เขาลงมาเนาะ เขาลงมาแต่หึงพุ่น สามสิบแปดคัน โอ้ไก่เติบสินะ สามสิบแปดคัน เนี่ยคันมีป่าอยู่อ่างนี่คือสิดีเนาะมึงไหม คือสิดีก็เอาง่ายสุดเลยแหละ บัดเพิ่นปล่อยน้ำมานี่แจ็คเขาสิแล่นไปทางเดินเนาะทุกคน <laughs> แล่นไปทางเดินก็ลอยน้ำบ่เป็นบัดเพิ่นปล่อยมาอันนี้อันนี้เต็มเลยเนาะตาฟังอันนี้เต็มเลย ตาฟังนี่เต็ม คือเพิ่นปล่อยน้ำมาและอีพ่อกับไอ้ฐานเพิ่นสิตีปลาอยู่ลองบ่อนนั้นเบิ่งก่อน เฮาก็มาเซาะไข่มดส้มมาแต่เป็นตอนดึกดำบรรพ์ ป่านนี้ยังบ่เห็นไข่มดส้มจักหัง <laughs> บ่เห็นแท้ๆเลยก็ ห่างมองเอา ฮะบรรยากาศมื้อนี้โอเคอยู่แต่ว่าป่าบ่มีหั้นนะ เสียดายบ่อนนี้แหละ ได้วะไอ้หัน
สามตัว
โอ้ได้สามตัวนะ ทันไวดินี่ วิธีตีบึ้งเขาบึ้งเนี่ยเล็กแสลงตีปลา เนาะ คนก็สิประมาณนี้เอาเล็กแสลงตีปลาย่าน <laughs> เอามัดดีกว่า
มัดเลย
เพิ่นกวดเอาบ่นี้ แล้วอีโพหันสิไปกวดเอาอยู่หึงพุ่นไปเอาไปบึ้งอีโพเอาไปซ้อมมองอีโพก่อน
กี้ เบิ่งได้มันมีซุปไผ่ไหน
มันมีซุ่มไผ่อยู่บ่นะ
โอ้มันเข้าซุปไผ่แล้วมดได้ไปเข้าซุปไผ่น่ะ
อืมซุ่มไผ่อยู่บ่โพนี่ ตอนนี้เราก็สิมาห้างมองลัดจะสิไปนำพ่อ
มันเชื่อเอานะ
เสื้อเอาอ่ะ
บอสมันง่ายมันเชื่อเอา
เออ บ่บ่ก็เห็นป่าอยู่อะพอ เอาเอาเอาลมลม
มา
<laughs>
เขาบอกเปิดตะแรงมาเชื่อรถ มันก็เปิดมือ สิบโมงเมื่อคืน
เสื้อละกู้เมื่อวะ
อืม ไปไป ไป
ไป ก็ประมาณนี้ทุกคน กวดเนาะเราบ่ได้ห้างมองเราเอิ้นว่ากวดมองเนาะ ทุกคนเราก็สิมาลัดตีอันนี้ให้พ่อ
ให้ยัดเขาตัวมันยัด
บ่ มันให้มันให้ที่อันลงมาเนี่ยมันมีมันลงแล้ว
ไล่ปลาขึ้น ซึ่งเอาบ่มี เอาบ่มีอันไล่ปลาคือเพื่อนเราก็ได้เอ็ดแบบนี้ อยากจะบอกว่า กลัวจะได้แต่ละตัว ไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะ ถึกไล่ปะ
ไม่ใช่เลย
ถึกละทุกคนถึกละถึกตัวหนึ่งละ ได้ตัวหนึ่ง
อยู่ป้าไว้ไม่อยู่เต็งป้าไว้ไม่ละเอาอัน
ปะ ติงก่อน มาดิมาดิมาดินี่ โอ้ยยังมาตายก็ไม่นี่นี่กูไม่โอ้ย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 เบียบหัวจังเลยวะ อุ้ยเนาะ
ไปแล้ววะ
ได้อยู่
มันมันออกมาแบบ ไม่บอกให้ทึก
ดิ นี่ปลาทับทงเลน
เอาแม่ปลาถูก
เพื่อจะเอาได้มันลอยอยู่นำ ดิ มันแล่นไปแล้วมันข้ามมองเลย
สิเดี๋ยวมอง
ดิโอ้ตัวน้อยโพด มองเจ้าใหญ่โพด
เอาจับ จับจับ ไม่สิเอาอืม
ป้าวะ
เออ
อีโพสิไปยาบึงไอ้นั่น
อืม
ไอ้นั่นท่านชื่อแค่ไอ้นั่น ตัวนี้เขาก็สิมากู้เนาะ <laughs> บ่เป็นป่าอะไรขี้เถ้าเอขนาด แต่สิพอกินแรงอยู่บ่มื้อนี้เนาะ เบิ่งอีโพไล่ตีทางพุ่น เบิ่งเฮานี่เอาบ่ได้ได้แต่ขี้เถ้า ตัวปลาบ่ได้ อีโพแล้วมันไล่ตีพุ่น
ปลาถูก เท่าเอจ้า
เถ้าหลายพุ่นน่ะมื้อนี้น่ะ ได้ละตัวนึงได้ตัวนึงละสิได้ไหมเฮาเบิ่งนี่ นี่อุ้ยเกือบรูปเนาะเพิ่นเนาะ ได้ตัวเดียว <laughs> ได้หลายขนาดตัวเดียว
โอ้โหมอง เอ๊ะลูก
ได้ตัวเดียวเอ้ย
ลูกเอามาแล้วตบตีน
เอาไปใส่ แม่เอามาเจิงมึงดูแม่เฮาได้ปลาได้บ่บ่ห่างกะ <laughs> ห่างกระต้อง
สองตัว
<laughs> ห่างกระต้องได้ได้สองตัว
ปลาสองตัว
อีพ่อคือว่ามิดอยู่เลย บ่ได้บ่ว่าอันเดอได้ก็บ่ว่า
เอายับไปทาง
แล้วเฮาก็สิให้พ่อเมื่อเนาะส่วนแม่กับน้องยูจะไปบึ้งผักที่เพิ่นเธออ่าที่เผามงเพิ่นปลูกไว้แคมน้ำเนาะสิไปบึ้งแล้วเอาผักเมื่อกินบ่ได้ปลาเด้ไปซ้ออันเดอก็บ่ได้ไปซ้ออันเดอก็บ่ได้แล้วเฮาก็สิไปบึ้งผักเพิ่นมากิน ไป ตอนนี้ข้ามน้ำไปบึ้งผักก่อน อู้น้ำสัตว์แห้งแท้เข้ามากะ ไม่เพอันนี้มันอันเดอส่วน ส่วนมากอันเดออันนี้ อ๋อมักทั่วฟะมักทั่วซัน คือมันมันแห้วละ เฮาสิมาซื้อผักกะหล่ำป้า ผักกะหล่ำหัวยืดแท้
เก่งขนาดเลยไม่เท่านี่เนาะ เก่งขนาดเลย
ไม่เท่าของลูกสาว
ไม่เท่าเฮ็ดผู้เดียววะนี่
ลูกสาว
เออคือ
นาลูกสาว
คิดว่าไม่เท่าเฮ็ดผู้เดียว
อืม คิดว่าแม่เท่าเฮ็ดผู้เดียว
โอ้
ผู้เดียวเฮ็ดวัน
อืม
ให้ไร
มาแต่เช้าพุ่นว่านี่นะมามามาเสียหญ้าแต่เช้าพุ่นว่านี่
ฮะ
แม่เท่า
เออ
หัวเท่าเด้อ
หัวนี้ควาย ตัวใหญ่ๆละควายไข่สีผ้าตัว
สิบพัน
ตัวธรรมดานี่เป็นผ้า
เก่งแท้
ตัวน้อยล่ะ
ตัวตัวไหนล่ะเป็นผ้าตัวตัวใหญ่นี่นะ สีผ้าไข่มันเสมอ
อืม
ขายซุมื้อ
ให้แพงแท้
คักเนาะคักคัก
ขันได้เขาส่งหนูบ่
หัวใหญ่ๆนี่ ผักกะหล่ำปีเป็นหัวเป็นหัวเป็นหัวอยู่
แปดแปดพัน สองหัวสิบห้าบอกไหมเท่า
啊。
สองหัวสิบห้าบอก ซื้ออยู่ส่วนเด้
啊。
เอาซื้ออยู่ส่วนเด้
นี่แม่เท่า กูจะมัวเนี่ยมือวันจันทร์ล่ะกูมาโรงเรียนละ
ตา อันเฮานี่นะแม่น่าเงินน่ะ
<laughs> ตื่นดึกใจไม่เท่าแหง
มวยเนี่ยนี่ค่ะก็ฮู้อยู่แล้วน้อยนึง
อัน
那。
ถึกใจไม่เท่า
เฮาว่าเว้าความละสูงเฮาแม่เท่าฟังเว้าความมองเฮาก็ได้แม่แม่ได้ก็เว้า
啊。
เฮาว่ามือ
啊！
เอาว่าวันจันทร์เขาจึงจะเอาเงินมาเฮ้อมันบอก
วันจันทร์เฮา มาโรงเรียนละเฮาเอาเงินมาเฮาเอาว่าหั่นล่ะ
เออ
啊！
อันนี้เฮาก็ได้
你快点没啦，要早点的没啦。
งามเนาะ แม่
อืม
ผักกะหล่ำ
พอจะซื้ออยู่ดอก
ไม่เท่าจักปีละไม่เท่า
อายุไม่เท่า
เจ็ดสิบแปด
ป้าเจ็ดสิบแปดคือว่ายังนุ่มแท้
ยังนุ่มเก่งเนาะยังเก่ง
ยังนุ่ม
อื้อ
อยู่เนาะเฮ็ด
ยังบัก
เจ็ดสิบแปดแล้ว
ส่วนยังได้
นุ่ม
กูล่ะ
ความเราหั่นความหั่นเพิ่นน่ะ
คุณน่ะล้นล่อนะ เฮาแม่แม่นะ
โอ้ยอย่าคือเก้า
<laughs> เอาอันนี้บ่เป็นแม่ของอัน
คือเก้า
ติ่งว่างที่
แม่แม่ว่าแม่บ่ตัง
แม่ประดัววะ
เออแม่ว่าติ่ง
แม่ท้องบ่ตัง
เฮาบ่เต็ง
ไม่เท่า
เก่งเนาะเจ้าไม่เท่าเอ้ยเจ้ายังหั่นบ่แม่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดการได้เนาะ
ไม่เท่า
โอ้ยบ่ได้ซ้อมบ่ได้อยู่นะ
อืม อืมดีละออกกำลังกายเจ้าค่อยเฮาเจ้าค่อยบ่เป็นพยาธิ
ไม่เท่าก็เต็งอยู่นี่นะ อืม
เออความบ่มีพญา
อืมแม่น
อืม
เออเออ
ดีจะบ่มีพยาธิเนาะปลูกผักหลายเนาะ
เอาตัวลำ
ไปฮอดพ้นวะนี่
เนาะไม่เท่าเนาะ
เอาเอาตัวนั้นเอาเลย
สองหัวสิบห้าเนาะเฮาสิเอาเนาะ จะฮู้มันสิเยอะครับเด้อบ่ฮู้สิเอาบ่ฮู้สิ แน่นละตินี่
ซื้อผักกะหล่ำไปกิน อ้าว
ตัวนี้มาตัวนี้มาหั่นเลยตัวนี้
เลือกเอาเน้นเลยวะ
ทางนี้ล่ะไม่ไม่ทางนี้ล่ะจะจะ
เออจับเบิ่งมันแน่นๆมันจังนัก
เออ
โม
มันจังต่ำ
โมโหหัน
อืม
ทางนี้มาทางนี้ล่ะจะโมโหหัน
บ่หัน
ทางนี้ล่ะจะโมโหหัน
บ่หันห่อบ่หันห่อเฮงเนาะสวาวนี่นะ
บ่หันฮ้อหันหัน
อืมบ่หันห่อนี่ก็เบิ่งอันนั้นดิหากก็สิเริ่มห่อ
ในที่สุดเราก็เลือกได้แล้วเนาะอืม อืมจิตุ
ไม่เท่าเฮาเห็นเอาแน่นี่ได้บ่
来了吗？
ยันเจ้าหาย
บ่หนักปานใดก็ บ่ได้ฮอดสองโลซั่นบ่ หัวหนึง เอาไปมันสิเลือก
哎，别啥了，多年来了没送路白来，我别啥用办呢？
งามขนาด เปลือกมันจะไปเอ็ดเด้อ
โลเท่าเด้อแม่เท่าขายน่ะ
那没多把阿不还用吧呢？
เอาไป
เจ้าว่าโลเท่าเด้อแม่เท่าขายน่ะ
จ้าดูลูกสาวปลาไข่出来没他没来ปลาไข่
อืม
ลูกสาวปลาไข่ซื้อ 还有块ไข่มา 我能洗怕我能洗怕就ขอเอามาเอาอยู่
บ่มีคะแนน
สวน
ไปเพิ่มหูกินไหมครับ
เอาไปเกลือไก่วะอันนี้เปลือกมัน
เออเออแกมาเกมุ
โอ
เอาหมูมา
้เกลือมือ
แม่ไม่เท่าซื้อน้ำดอกปานนี้
จั่วไม่เท้าแถมให้เนาะทุกคน แถมมาซื้อสี่หน่วยไม่เท่ากันแถมให้หน่วยหนึงเออ
เออหัวน้อยๆ เออหัวนี้เยอะเนาะ หัวนี้เนาะเยอะเนาะ
เขาก็มาซื้อนะไม่เท่าไหมมือนาน่ะ
哎呦，没头钱，
แม่เท่าบอไปกินแล้ววะแม่เท่า
木米香嘛，没头嘛，哎这，
เอ
<laughs> 没头加油龙白成。
อแม่เฒ่าบ่มีแฮง แม่เฒ่าบ่มีแฮงแปเมื่อละเฮา แปเมื่อเองเด้
นี่เห็นบ่ไม่เท่าแถมเธอไม่เท่าใจดีเนาะ
อืมเก่งเก่ง
แถมให้หัวหนึ่ง
เกมเกมที่
เฮาก็เป้เบื่อเหือจักสิรอดบ่รอด
อืม มันเยอะดีเนาะ เอาไปไล่ได้บ่เอาไล่บ่
โอ้ขอบเจอไม่เท่าเอเอเด้อ
เท่าเอ้ยบ่มีเงินให้ไม่เท่าบ่
哦哟，大我呢，去过当不呢。
ไม่เท่า
ไปเมื่อวันนี้ลืมจ่ายเงินซะเนาะ
แทมที่ไม่เท่าอันนี้น่ะ
เล่นอยู่
ตามหัว เท่าไหร่เนี่ยไม่เท่า
ฮะ
พวกเฮาทุดเด้อ
喂，路上还头的过他了了吧？
สองพัน
还买还是怕是怕，没头还什么什么？
ให้อีพา ให้อีพา
อีผ่าอีพันก็พันหนึ่งอีพัน
ให้เธอเดินไม่เท้าก็เอา
嗯，怕呢，
อืม
没头开呢，
ค่ะ
อืม
没头开什么呢？
ไม่เท้าไข่
喂，我们去。
สามหัวนี่สามพันเนาะ
สิบพัน
สามหัวนี่สามพันเนาะ สามหัวนี่เนาะ
เออ
อันนี้ละแม่น
เพิ่นบ้านเข้าใจเนาะ
ของผู้นี้ อันนี้น่ะ สามหัวนี่ของผู้นี้ เขาเจอบ่
เข้าใจ
เออเขาเจอ
เข้าใจมั้ย
ละ
<laughs> เข้าใจมา
อยู่ตัดเอาหัวนึงมาเนี่ยเอาหัวเรือลูก
เอาหัวเดือก็เอาเอ่ย
เนี่ย
อืมนั่นก็ได้
เอาหัวเธอก็ได้ตัดเธอเอานี่ เออเอาตัวนี้ก็ได้ตัวนี้ เออเออ
นี่ค่ะ
ว่าเรีย
เราจำเราสอกก็นั่นแหละ อันนี้เราสอกนั่นตัวนั้น
ลานก็ให้เมื่อ
บ่ได้ก็ได้กะหล่ำมากินเท่านั้นละอิ
ไม่เท่า <laughs> ปลากับไรไข่มดกับไรได้กะลำเมื่อกิน
呃，没得变熬了，
จีเป้าอ่ะ
肉呢，没了呢。
หืม
จีเป้า
งง
เป้าแม่แม่
不妹妹，
อืมเป้าแม่แม่
我去冲走了呢，怎么弄的就冲走了呢？
เออไข่มาส้ม
เออ
เออ
เออมันยากไข่มดส้ม
บ่ได้บ่มี
สิบสิบห้า
你那里没庙哟？
เดาภาษาเป
แม่น
ไม่บัวเดาภาษาเปได้ยกขึ้นยกขึ้น
呃，啥子那么怎么？
เอาไว้ยัง
ของไฟหันบ่พอพันหนึ่ง ลุดลุดหัวลูก เด้อ
มัดเท่านั้นไม่เท่า
หมดพวกนี้ก็จิมั่วละ <laughs> บ่เออ
大个了，
เออกะเลียอืม
一
เจอเด้อ
เอาขอบใจนะไม่เท่าเด้อ
趴这个，
เจอเด้อ
ขอบใจเด้อเด้อ
เจอเด้อ
嗯。
มื้อหน้าเฮามาซื้อไข่มดเออมาเอาไข่มดเฮามาซื้อนะเมอ
ขอบใจเออ มื้อหน้าเฮาแย่ๆไข่หมดแล้วมาซื้อมา
น้องสาวบอกมาซื้อเด้เขามาซื้อน้ำเจ้านี่แล้วเขาบอกเขามา
อืม เฮาบ่ฮู้ เอาปีกายนี่ก็เฮาและบ่เนาะมาหาปลามาซื้ออันมักทั่วเนาะ
เออแม่นดอก
เออแม่น
แม่นบ่อีกเออแม่นบ่ <laughs> ไปทุกคน
เฮาบ่ลืม โอ้
ได้แล้วเฮาก็สิเมือ
ยังพายไปพ่นม่วงเองน่ะไม่เท่าเอ้ย
แท้แล้วบ่
โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ได้กลับมาจากการหาปลาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ หลังจากที่บ่ได้ปลาเนาะทุกคนเราก็ไปซื้อผักกะหล่ำปีมาไว้กินกับนั้นกับนี่แหละเนาะคือ ผักกะหล่ำปีหั่นกะอ่าแม่เฒ่าเผ่าม้งเพิ่นปลูกเนาะ สวนลูกสาวแต่เพิ่นมามื้อนั้นมื้อนี้เพิ่นมาสวนเราก็เลยว่าซื้อนำเพิ่นเลย แล้วเราก็ได้ปลาอยู่ทั้งหมดรวมสามตัว <laughs> เราได้ปลาทั้งหมดสามตัวเนาะทุกคนแล้วเราก็ขึ้นมาไปยัดไข่มดส้ม ได้ไข่มดส้มน้อยหนึงเนาะเอามาแกงใส่ปลาสามตัว โอเค คลิปวิดีโอนี้ก็จะลาทุกคนไปก่อนเด้อเนาะก็ขอฝาก เอฟ ซี ทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องยูเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อเนาะคลิปนี้จะลาทุกคนไปก่อนบ๊ายบาย